สวัสดีครับ อยู่กับผมชาเชี่ยวชาญครับ วันนี้เจอกันครับในวันที่ 3 ครับของเดือนพฤษภาคมครับ 2568 นั่นเองครับ วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับ โปรแกรมฟุตบอลนี่หนาแน่นเลยทีเดียวนะครับ ก่อนที่จะไปนะครับกับคู่พรีวิวในค่ำคืนนี้นะครับ เช่นเดิมครับ ขอสรุปผลเมื่อวานก่อนนิดนึงครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเปิดบ้านนะครับเอาชนะทางด้านวูฟแฮมตันครับไปที่1-0ครับ เมื่อวานนี้ผมให้เลือกเชียร์ทางด้านวูฟแฮมตันนะครับว่าจะไม่แพ้ทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเกิน 2 เมล็ดนะครับก็เป็นไปตามคาดนะครับ 2 วันติดเข้าให้แล้วนะครับ ยังไม่พอครับชุดโครงการ 3 ตัวนะครับที่ให้ในกลุ่มในชมรมก็แตกกันไปนะครับ ส่วน FC ท่านไหนนะครับที่อยากจะได้มากกว่าตัวหน้าช่องนะครับคู่พรีวิวนี้นะครับไปติดตามผมที่ทางด้านชุมชนนะครับในบ้านนะครับใต้โปรไฟล์นะครับมีทางเข้านะครับหรือว่าจะมาที่ทางด้านลิงก์ที่ปักหมุดไว้ให้นะด้านล่างนี้เลยนะครับ ไปที่ทางด้านคู่พรีวิวในค่ำคืนนี้ครับไปที่สนามวิลล่าปาร์คครับศึกพรีเมียร์ลีกของอังกฤษครับสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าครับทีมอันดับ 7 ของตารางนะครับเปิดบ้านครับพบทางด้านฟูแล่มนะครับทีมอันดับ 8 ของตารางนะครับนัดนี้เป็นการแข่งขันนัดที่ 35 นะครับผลงานในเกมล่าสุดนะครับของทางด้านสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่านะครับเป็นเกมแข่งขัน FA ครับรอบรองชนะเลิศนะครับพวกเขาแพ้ให้กับทางด้านคริสตัลพาเลซครับไปที่0-3ครับตกรอบรองชนะเลิศนะครับส่วนทางด้านนะครับฟูแล่มนะครับเกมที่แล้วนะครับเป็นเกมแข่งขันพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับพวกเขาบุกไปชนะทางเซาท์แฮมป์ตันครับไปที่2-1ครับส่วนผลงานการเจอกันครับของทั้ง2ทีมครับในเกมล่าสุดนะครับต้องย้อนไปในครึ่งฤดูกาลแรกครับเล่นในบ้านของทางด้านฟูแล่มครับแพ้ให้กับทางด้านแอสตันวิลล่าครับไปที่1-3ครับสำหรับความพร้อมก่อนเกมครับแอสตันวิลล่าครับของกุนซืออูไนเอเมรี่นะครับเกมวันนี้ครับจะไม่มีทางด้านมาคัส แรชฟอร์ดนะครับที่บาดเจ็บแค่รายเดียวเท่านั้นครับโดยเกมนี้ก็จะวางท่านมอร์แกนโรเจอร์มาโกอาซาซิโอครับจอห์นแม็กกินนะครับเป็น3ประสานกลางรุกนะครับส่วนทางด้านหน้าเป้าวันนี้ก็ใช้งานท่านโอลีวักกิ้งนะครับเป็นตัวจบสกอร์ครับในแดนบนครับมาฝั่งฟูแล่มบ้างนะครับของกุนซือมาโกซินวานะครับสำหรับความพร้อมวันนี้ครับจะไม่มีกองหน้าตัวเก่งครับอย่างทางด้านโรดิโกมูนิสนะครับกับทางด้านไรเนสันนะครับที่มีอาการบาดเจ็บนะครับโดยเกมนี้ครับแดนกลางก็จะวางทางด้านแฮร์รี่วิลสันแอนเดลเปเรล่าครับอเล็กอีโวบี้นะครับเป็นตัวประสานงานครับคอยปั้นเกมครับส่วนทางด้านหน้าเป้านะครับก็จะใช้งานทางด้านลาอูคิมิเนสครับเป็นตัวจบสกอร์ในแดนบนครับเจ้าบ้านวิลล่านะครับไม่มีถ้วยไหนที่ให้ลุ้นแล้วนะครับเนื่องจากถ้วยใบสุดท้ายนะครับอย่างทางด้าน FA ครับนะครับพวกเขาก็ตกรอบไปเรียบร้อยแล้วนะครับมีทางเดียวก็คือครับในการลุ้นพื้นที่ UCL นะครับในฤดูกาลหน้านะครับโดยเกมนี้ครับกับการลงเล่นในบ้านของพวกเขานะครับยังไว้ใจได้นะครับจากสถิตินะครับ10 เกมที่ผ่านมาของวิลล่าครับกับการลงเล่นในบ้านครับพวกเขายังไม่แพ้ใครเลยนะครับแล้วก็ชนะรัวๆถึง 6 เกมติดแล้วนะครับส่วนทางเจ้าสัวฟูแล่มนะครับฟอร์มปัจจุบันนี่ยังไม่นิ่งพอนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือครับการที่พวกเขาเนี่ยเจอวิลล่านะครับ5 เกมที่ผ่านมาครับดูทรงนะครับจะเป็นบอลที่แพ้ทางวิลล่านะครับแพ้ไปถึง 5 เกมติดแล้วนะครับในการเจอวิลล่านะครับดูทรงแล้วครับเกมวันนี้ครับน่าจะเสร็จทางด้านเจ้าบ้านครับอย่างทางแอสตันวิลล่านะครับวันนี้ผมให้เลือกเชียร์ทางด้าน สิงห์ผงาแอสตันวิลล่าไปได้เลยครับ ส่วน FC ท่านใดนะครับที่เชียร์ทีมไหนในค่ำคืนนี้ครับ เช่นเดิมครับ อย่าลืมครับแลกเปลี่ยนที่ท่านคอมเมนต์ใต้ข้างล่าง แล้วก็ที่สำคัญครับฝากช่องของผมไว้ด้วยครับ กดติดตามครับ กดไลค์นะครับ เป็นกำลังใจครับ แล้วเจอกันใหม่ในวันต่อไปครับ